ก่อนจะเป็น Slot Machine ก็คือชื่อที่ใช้ในการแข่งก็จะเป็นอลุ่มอล่วยแบนด์ครับผม
อลุ่มอล่วย
เราใช้แนวแนวเรเก้
ค่ะ
ในการประกวด
ถามถึงความพิเศษที่ใส่เข้ามาในอัลบั้มรวมถึงการทำงานด้วยมีอะไรบ้าง
อืม ครับผม พิเศษจริงนะ
ครับ
ชุดเนี้ยคือ masterpiece จริง ๆ เพราะว่าเพลงที่อยู่ในอัลบั้มเนี่ยเป็นเพลงส่วนใหญ่เลยแหละ เป็นเพลงที่ทำไว้ตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว
วันนี้จะมาพูดคุยกับวงดนตรีวงหนึ่งที่เขาอยู่กับพวกเรามาอย่างยาวนาน สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วเขาก็เปรียบเหมือนกับเครื่องเล่นที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะคะ แนวเพลงของเขาคือเท่มากๆด้วย สวัสดี Slot Machine สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนั้นน่ะ ตอนที่แบบพี่เป็น วี เจ Slot Machine นี่คือวงดนตรีหน้าใหม่ <laughs> มีแบบเสียง
ใช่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 
แต่ว่าตอนนี้เราเป็นรุ่นไหนดีคะ
รุ่นพี่แล้วกันครับรุ่นพี่แล้วกันครับ
รุ่นพี่รุ่นพี่ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกัน
ครับผม
หลายๆคนอยากรู้ว่าทำอะไรกันอยู่บ้างนอกจากงานเพลง
ก็ทำ Slot Machine นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำกิจการกับที่บ้านทำเป็นอพาร์ตเมนต์ชื่อนิรันดร์อพาร์ตเมนต์
ค่ะ นอกจากอพาร์ตเมนต์ที่เขาทำแล้วเนี่ย เขายังมีต้องไปออก
ครับผม
vlog กับสาวฟ้าบ่อย
อ๋อ ใช่ครับใช่
ๆ มีไปถึงเต้นบ้างหรือยังคะ
โอ้ไม่มีครับ
<laughs> ยังไม่ไปถึงเต้นนะนะคะเรื่องของเราดีกว่าว่า Slot Machine เนี่ยอยู่กันมา สิบเจ็ด ปีนะคะ บนเส้นทางดนตรีเนี่ยนะคะ ขอย้อนกลับไปหน่อยได้ไหมว่ากว่าจะแบบมารวมตัวกันกว่าจะได้มาเป็น Slot Machine อย่างทุกวันนี้เราผ่านอะไรกันมาบ้าง
จุดเริ่มต้นเลยก็คือเอ่อประกวด Hot Wave Music Awards ครับ
ค่ะ
ครั้งที่ หก ได้ที่ สอง ก็เลยไป screen test ที่ Artist
ก็มาเปิดให้กับผู้บริหารที่ตอนนั้นเป็น
ผู้บริหาร
Sony Music ดูครับ
อ่า
ใช่ใช่ครับ
เขาเห็นหน้าเฟิร์สเขาบอกว่าเฮ้ยคนนี้หน้ามันแปลกมากเลย
เออ
เป็นคนที่ประเทศไหนก็บอกไม่ได้อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้เลยฮะ
เออ
ใช่
แล้วตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นยังมห้า
คือตอนนั้นเขาบอกว่าลุกได้เขาบอกวงนี้มันวงลุกได้
ของพี่แก๊ก
เออ
ผมก็ลุกได้คืออะไรวะตอนเล่นแล้วมันเหรออะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าลุกคือหน้าตาใช่
ตอนนั้น ตอนนั้น ตอนนั้นยังไม่เข้าใจ ลูกคือ image
หน้าตา
เออนึกว่าแบบลุกลุกคือแบบเฮ้ยตอนลุกเล่นมัน
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ลุก
เต็มที่อะไรเงี้ยจริงๆผมนึกงั้นกินลุกลับอะลุกลับ
ไม่ใช่ โหเป็นวงวงที่ลุกได้วงล็อก
เออ ตอนเล่นแล้วมันอะไรอย่างงี้
โอ้ตาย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 ณวันนั้นเนี่ยเรารู้หรือยังคะว่าเราจะไปเป็นแนวอะไรยังไง
ตอนนั้นอยากทำร็อกอยู่แล้ว ชอบแบบฟังวงร็อกก็เลยมีความฝันว่าเอ้ยอยากอยากทำแบบนี้บ้างอ่ะ
อืมมาถึงชื่อวง Slot Machine มาจากอะไรยังไงแล้วก่อนหน้านั้นเคยมีชื่อวงก่อนจะเป็น
ครับผม อืม
Slot Machine มีอะไรบ้าง
ก่อนจะเป็น Slot Machine ก็คือชื่อที่ใช้ในการแข่งก็จะเป็นอลุ่มอล่วยแบนด์ครับผม
อลุ่มอล่วย
อลุ่มอล่วยแบนด์
ทำไมคะทำไม
ตอนนั้นเหมือนเป็นเริ่มมีการตั้งชื่อวงให้เหมือนแบบเรียกร้องความสนใจให้ให้มันน่าสนใจให้เป็นกิมมิคอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่จำได้ฟังแล้วจำได้
ใช่ของเราอลุ่มอล่วยแบนด์มีเพื่อนก็มีชื่อวงวงเปียกวงกลมวงอะไรแบบอย่างเงี้ยฮะมันจะเป็นเทรนด์แบบว่า
โอ้โอ้โอ้โอเคโอเค มันต้องใช่มันต้องเป็นคนแบบฟังแล้วแบบอะไรอ่ะ
วงอะไรของพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เราเป็นอลุ่มอล่วยแบนด์เพราะว่าเราใช้แนวแนวเรเก้
เออ ค่ะ
ในการประกวด
หลังจากนั้นทำไมถึงมาเป็น Slot Machine คะ
ไปประชุ ที่ตึกตอนนั้นเขาเขาบอกว่าเฮ้ยแล้วชื่อชื่อวงอันนี้แล้วเวลาหน้าปกมันจะเป็นไงวะอะไรเงี้ย
เอออะลุ่มอล่วยนะ
อลุ่มอล่วยภาษาอังกฤษไงอลุ่มอล่วยก็อ่านยากภาษาไทยก็ดูไม่ดี
มันมีชื่อหนึ่งมาด้วย ได้ยินมา คุณบอกว่าต้องเป็นวงมีชื่อ Hysteria
ฮิสทีเรียเพราะว่า
อัลอัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์
โอ้ย
เพราะวงเมื่อก่อนเขาเอาชอบชื่อโรคมาตั้งอะไรเงี้ยมันดูโหดตั้งแต่ชื่อวงมาก็ดูโหดแล้วไม่ยังไม่ต้องเล่นดนตรีเลยนะครับ
มาพบกับวงอัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์ฮิสทีเรีย
โอ้โหจำอะไรไม่ได้เลยค่ะตอนนี้
แล้วก็เลยเถิดไปถึงแบบ Butter Cookie เนี่ย
คืออะไรคะ
ก็ <laughs> กล่องชื่อวง
ชื่อวง
Butter Cookie ครับคือผมเป็นคนที่ไม่มีพรสวรรค์ด้านนี้จริงๆในการตั้งชื่อ
ค่ะ
สักพักหนึ่งอ่ะก็เลยก็เลยเบรกไปเข้าห้องน้ำคือเวลาเข้าห้องน้ำมันจะเป็นเวลาที่แบบเราเราเคลียร์ที่สุด ใช่
refresh refresh เอาออกไป
ก็เลยแบบจริงๆมันมีคำในหัวอยู่แล้วแหละครับ
ค่ะ
ก็คือชอบคำว่า machine มันเหมือนแบบว่า
อ่า
เครื่องจักรกลอะไรเงี้ยมันเข้ากับแนวแนวดนตรีขับเคลื่อนมีพลังงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมชอบคอนเซปต์ที่มีการขับเคลื่อนเหมือนวงร็อกเหมือนกับหน้าปัดที่มันเปลี่ยนไปได้ตลอดแบบเราจะทำเป็นแนวไหนเราจะ
ตลอดเวลา
create แค่ไหนก็ได้แต่ว่าเหมือนแบบมันครอบด้วยเครื่องเครื่องนี้มันมันทำให้เราแบบ unlimit ใช
โอเค
่
ปิ๊งมาเลยไม่มีใครขัดแย้ง
ใช่ทุกคนเพราะว่าเจอ cookie butter มาอะไรมา
ผมเดินหลบเลยคุกกี้บัตเตอร์ไม่น่าพูดเลยเมื่อกี้เสียหน้าจริง
ถ้างั้นเรามาพูดถึงเรื่องของสัญลักษณ์สามเหลี่ยมบ้าง หลายคนเห็นแล้วก็เอ๊ะพี่มันคืออะไร
เนื้อหาของ Slot Machine ก็จะพูดถึงปรัชญาหรืออะไรที่มันเป็นเชิงแบบความคิดศาสนาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำให้มันเป็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้คือผมก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งครับควรจะเอาบางอย่างมาเสริมก็เลยเป็นท่าสามเหลี่ยมก็มาจากไตรลักษณ์ไตรสิกขา
ค่ะ อืม
พีระมิดรูปทรงพีระมิดรูปทรงสามเหลี่ยมพลังงานหรืออะไรเงี้
ค่ะ
มันเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าพลังงาน
ยครับ ใช่เหมือนที่พี่วิทย์บอกก็คือท่าเต็มมันก็จะเป็นดวงดวงตาหัวเราเป็นเป็นตาดำแล้วอันนี้ก็เป็นรูปดวงตาเป็นแบบ
ค่ะ
Eye of Wisdom อะไรเงี้ยครับ
โอเค แล้วการที่เรานำปรัชญาไปไว้ในเนื้อเพลงอะค่ะแบบมันต้นคิดมันมาจากไหนแบบทำไมมันถึงไหลไปอยู่ในเพลงของเรา
ครับ จริงๆน่าจะเกี่ยวกับที่เรียนศิลปะมาด้วยครับก็เลยจะใช้ภาษาบางทีก็อยากแต่งเป็นกลอนบ้างเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม อย่างในเนื้อเพลงบางคนฟังก็คือฟังเพราะใช่ไหมฟังเอาเพราะแต่ว่าถ้าเกิดฟังของ
ใช่ๆใช่
Slot Machine แล้วคิดตามไปด้วยมันจะมีสิ่งที่แบบอยากจะกระตุ้นให้คนคิดเช่นเนื้อเพลงของเพลงจันเจ้าเงี้ย
จันเจ้า
พี่ได้ยินว่า I say goodbye เราก็บอกว่าไม่อยากให้คิดว่าคำว่า
ครับผม
goodbye มันเป็นแบบสิ่งที่แบบไม่ดีการลาที่ไม่ดีอะไรเงี้ยมันมันยังไงคะ
ใช่เป็น negative หรืออะไร อย่างที่พี่จ๋าบอกก็คือคำว่า goodbye มันก็คือการจากลาอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือความรู้สึกแรกของทุกคนก็คือเป็นสิ่งที่เอ๊ะเหมือนจะไม่ดีอันนี้เราคิดเองแบบไทยๆของเรา
อืมอืม
คือถ้ามันไม่ดีมันต้องเป็น bad bye สิอะไรเงี้ยมันมีคำว่า good อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันมันน่าสนใจก็คือจับข้อดีในคำคำเนี้ยที่คนมองว่ามันอาจจะเป็นคำที่แบบฟังแล้วรู้สึกไม่ดีเอามาทำไงให้มันเปลี่ยนมุมมองอย่างเงี้ยครับ
เออ เนี่ยไม่ใช่แค่ฟังเฉยๆนะคะฟังแล้วต้องคิดไปด้วยเขาอยากจะบอกอะไรเรานอกจากให้ความสนุกแล้วก็ความเพราะของเพลงนะคะอีกหนึ่งอันนะคะเพลงผ่านแต่งตั้งแต่มสี่
อืม
ตอนนั้นเราจะจบจะเรียนจะจบ
เพลงปัจฉิม
เพลงปัจฉิมก็เลยแต่งเพลงแต่งเพลงนี้ให้เพื่อนๆทุกคนก่อนที่จะจบเนี่ยก็มอบเพลงนี้ให้นะชีวิตมันก็จะเจอเรื่องอะไรอย่างนี้แหละ
อืม ค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่มาฟังโตๆเขาก็ยังว่ามันลึกนะ
อืม หรือจริงๆช่วงนั้นมันน่าจะเป็นช่วงที่ชีวิตของ ทุกคนมันค่อนข้างจะเข้มข้นหรือเปล่าผมรู้สึกว่าชีวิตมปลายของทุกๆคนมันคือช่วงที่แบบโหเรื่องเพื่อนเรื่องชีวิตแล้วกำลังจะกำลังจะเติบโตชีวิตกำลังจะจริงจังอ่ะก็จะมีท่อนแบบเมื่อก่อนเคยรักเคยผูกพัน
ใช่ใช่ใช่ อืมใช่ครับ เคยรักเคยผูกพัน
อืม
แต่มาวันนี้เหมือนเป็นเพียงคนเคยแค่รู้จักกันแบบ
ใช่วันนี้
อืม
วันหนึ่งพอไปเรียนต่างมหาลัยหรืออะไรมันก็อาจจะคุยคนละภาษาก็ได้อาจจะเป็นแค่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันเนี้ยเราเราเป็นเพื่อนที่รักกันมากพอมันเป็นเรื่องของชีวิตนี่แหละมั้งมันก็เลยครอบเราใช้คำว่าครอบจักรวาล
ครับ อื
อืม
แบบได้ทุกเพศทุกวัยทุกอายุอะไรเงี้ยครับ
ม
อืม
มีคนมาบอกว่าแต่งงานเพราะเพลงนี้เลยนะผมก็งงๆนิดหน่อย
ใช่ใช่ครับ
หืมทำไมอ่ะ
เออได้เหรอ
แต่งท่อนท่อนไหนวะ
<laughs> ในความมืดมิดยังมีดวงดาว
มีดวงดาวหรือเปล่า
เออ
เพราะเคยมีคนทักว่าเพลงนี้ไม่มีทางดังได้หรอกเพราะว่าคนร้องมัน
อืม
อืมใช่
ยังเด็ก ใครมันจะไปเชื่อถือ
อืม
คำพูดของเด็กเชื่อ
เพลง
ใช่
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ไม่ดังหรอกอะไรเงี้ยเราเจอกระแสเรื่องนี้เยอะมาก
ใช่
เออเวลาตอนที่เราโดนแบบเหมือนสบประมาทหรือดูถูกอะไรเงี้ยณวันนั้นน่ะเรารู้สึกยังไงบ้างแล้วแบบข้ามผ่านมันมาได้ยังไง
ก็อยากเอาชนะวัยรุ่นก็คืออยากเอาชนะอยากอยากพิสูจน์ไม่ได้ไปเกลียดเขานะไม่ไป
พิสูจน์พิสูจน์ ค่ะ
hater เขาแต่ว่า
เออข้ามไป
ได้เดี๋ยวจะลองทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
ทุกวันนี้ยังจำชื่อคนที่ตรามาได้อยู่เลย
<laughs> แล้วบอกไม่แค้น
ไอ้แคนนะครับคนหนึ่งชื่อเจนวิทย์จันปัญญาวงศ์ครับ
อ๋อเฮ้ยแต่ผมเคย
ใช่แต่
ใช่
นะ
เขาเป็นคนหนึ่งในนั้นนะ
เออ
ใช่เพราะว่าผมอะตอนอัลบั้มแรกก่อนเพลงผ่านอะผมตอนนั้นผมเรียนมหาลัยแล้วเขาไป
อ่า
ค่ะ
เล่นที่มหาลัย
แล้วเขาเรียนดุริยางค์
ใช่ผมเป็นคนอยู่ข้างล่างแล้วดูเขาแล้วผมรู้สึกว่าไม่ได้เขาเล่นกันไม่ได้จริงๆบนบน
เออ
ใช่
ชุดแรกตอนตอนนั้นนะคือเหมือนกับเขาก็เป็นศิลปินฝึกหัดแล้วกัน
เออเออ
ปีหนึ่งปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งปีหนึ่ง
ค่ะ
ใช่แต่วันนี้เราก็มาอยู่กับเขาแล้วก็รู้สึกว่าอ่าจริงๆแล้วดนตรีมันก็ไม่ได้มีแค่ดนตรีแล้วแหละมันมีเรื่องอย่างอื่นอีกอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเนื้อหาเรื่องสไตล์ทุกอย่างมันมาเป็นภาพรวมจริงๆครับแต่ผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญในมุมที่คนนอกมองเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเขาจะพูดอะไรกับเพลงที่ผมไม่ค่อยรู้สึกอะไรละเพราะว่าวันนี้คือเรามักจะเป็นคนที่ตกผลึกอะไรก่อนที่จะออกไปคิดถึงคนข้างนอกเนี่ยนั่นคือเหมือนว่าถ้าเราโอเคกับตัวเองแล้วเขาพูดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็คือโอเค
เออมันก็ไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอันนี้รู้มาว่ากว่าที่จะทำงานกันได้เนี่ยสมมุติว่านัดหกโมงเย็น
อ่ะฮะ
อ่ะมาถึงอ่ะนัดบ้านแก๊กอ่ะมาถึงบ้านแก๊กก็ทำอะไรกันคะ
เฟิร์สจะมาทุ่มหนึ่งเออผมยังไม่ลงมาเลยหกโมงคนนัดเจ้าบ้านยังไม่ลงมาเลย
เฟิร์สมาเปิดบ้านให้เฟิร์สก่อน
นัดทำไม
เฟิร์สมาถึงผมรู้นะเฟิร์สมาบ้านผมเนี่ยสมมติเสร็จงานแล้วเที่ยงคืนหรือตีสองเสร็จแล้วเฟิร์สไม่กลับเพราะว่ามาไกลนะเพื่อน ขอให้คุ้มหน่อยเออใช่พี่วิทย์ก็จะมาสองทุ่มมาถึงก็
<laughs> ไม่คุ้มรู้สึกไม่คุ้ม
ลาก
คุยกันอ่ะเฮ้ยเกมเฮ้ยเราชอบดู Netflix อะไรเงี้ย
คุย
เออมีอะไรอัปเดตบ้างเออ
นายดูนั้นเปล่าวะ ก็สั่งอาหารมากินอาหารพี่วิทย์ก็ต้องกินกุ้งอบจากนครปฐมกุ้งอบภูเขาไฟ
เออ ค่ะ
เกินไปก็
กุ้ง
รอรอ
ไม่ได้ทุกวันไหมอ่ะ
กุ้งที่อื่นไม่ใช่กุ้งน้องชายผมก็ต้องขับเข้ามาให้จากนครปฐม
อ่
โอ
อีก
า
้
ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหกหกโมงแล้ว
รอรอจน
หกโมง
กุ้งมาสามทุ่ม
กุ้งมาสามทุ่มใช่ครับ
อ่า
เริ่มงานจริงก็สี่ทุ่ม
ค่ะ
สี่ทุ่มยังไม่เริ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่มเปิด
กินอ่ะไม่กินเสร็จ
ห้าทุ่ม
คอม
เพิ่งกินเสร็จสี่ทุ่มเพิ่งกินเสร็จ
เออสี่ทุ่มใช่แล้วกุ้งมันกินยากกินเสร็จล้างมือก็ชั่วโมง
คุยต่อ
<laughs>
เที่ยงคืนแล้วฮะในใจผมนะกลับบ้านเถอะเดี๋ยวค่อยคุยงานในไลน์แล้วก็ไปกระจายงานทำเออจริงๆก็ทำเป็นพิธีมีคอมเคิมนิดหน่อยเที่ยงคืนเที่ยงคืนสิบห้าคือเสร็จแล้วจริงๆแล้วคือวงผมเอา
พรุ่งนี้ก็ได้ เออ
Slot Machine ทำงานเร็วเพราะว่าปัจจุบันมีซอฟต์แวร์มีอะไรคอย search ใช่ไหมครับพี่วิทย์กองเฟิร์สเฟิร์สงี้แล้วก็จิ้มไปเปิ๊กหนึ่งได้กองมาแล้วพี่
ค่ะ เออ
อ่า
วิทย์ใส่กีตาร์เฟิร์สคิดไอเดียร้องเที่ยงคืนครึ่งอะเสร็จหลังจากนั้นก็เข้า loop เดิมต่อก็ เปิดทีวีต่อเฮ้ยดึกแล้วก็หิวเหมือนกันสั่งอีกรอบนึง
ว่าถึงเรื่องลุคดีกว่าค่ะลุคลุคลุค
เปลี่ยน
อันนี้ลุคจริงๆไม่ใช่ลุค
โอเคครับ
อ่า
ยืน
อ่าโอเค
โอเคครับ
ลุคของวงที่แบบดูเนี้ยบดูแบบใส่สูทเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะวันที่ออกมาเนี่ยมันแบบโหมันฉีกมาจากวงอื่นๆเลย
ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์
คือตอนนั้นวงวงร็อกก็จะ
อืม
mass มาก แต่ว่าทุกวงก็จะแต่งตัวคล้ายๆกัน ก็คือเสื้อยืดเกงยีนสีดำอะไรอย่างเงี้ยด้วยความพังของเรา
อืม
เราก็อยากจะ deconstruct แบบวงร็อกอะไรอย่างงี้มา
อ่าโอเค
อืม
เอาของเก่ามาทำใหม่มา เอาแยกออก เราก็เลยเอาภาพลักษณ์เหมือนแบบว่าเฮ้ยเราอยากดูภูมิฐานดูน่าเชื่อถือ
อืม
ก็เลยใส่สูทมาเลยเหมือนนักธุรกิจเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอืม
ตอนนั้นก็จะมีคนถามแบบทำไมต้องแต่งงี้ร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออร้อนไหม
ดูเหงื่อก่อนไม่ต้องถามหรอก
เออ คือแบบ
เออคิดในใจไม่ไม่กล้าพูด
ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่เพราะมันจะร้อนหรือเย็น เข้าใจไหมอะไรเงี้ยอ่าฉันใส่เพราะว่าฉัน
เออ อยากได้แบบนี้อยากดูเป็นแบบนี้
อ่า
ฉัน present อีกอย่างหนึ่งเป็นความร็อกอีกอย่างที่แบบอ่ะร้อนก็ใส่มันให้มันร้อนอะ
โอเค
อืม
ผ่านจากเรื่องภาพลักษณ์แล้วคราวนี้เนี่ยเราอย่างที่บอกว่าเราก็ออกอัลบั้มมาคราวนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าเรามีวิธีประคองวงของเรายังไงให้มันดูแบบทันสมัยตลอดอยู่กับยุคสมัยได้ตลอดเวลา
อืม จริงๆคือคุยเรื่องนี้กันเป็นเรื่องหลักๆแล้วคุยกันเยอะบ่อยนะ
จริงๆเมื่อกี้แอบได้ยินคำตอบในคำถามนะคือคำว่าประคองวงเนี่ยแหละจริงๆมันคือคำ
ใช่
อืม
ตอบฮะ
ค่ะ
อืม
ผมว่าบางทีเราก็ต้องคิดใจเขาใจเราเผื่อคนอื่นการทำงานคนเดียวเก่งก็ดีแต่การทำงานเป็นทีมและเก่งดีกว่า
ครับผม
ต้องมีการทำการบ้านไหมว่าแบบเอ๊ะตอนนี้มีแบบใครเขาชอบอะไรยังไงกันบ้างคนฟังเขาแบบไปแบบไหนอะไรเงี้ย
มีครับ จะคุยตลอดว่าเราพยายามปรับวงไปในทิศทางไหนดีที่ไม่ฝืนธรรมชาติให้วงมันมีอายุยืนยาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมวิธีเล่าและภาษาที่ใช้มันแตกต่างกันไหมจากแบบยุคก่อนหน้านี้กับยุคนี้มันต่างกันยังไงบ้าง
จริงๆจะคล้ายๆกันเนาะเด็กแต่ละ gen ก็จะมีเทรนด์ที่มันร่วมสมัยไปตามยุคนั้นอย่างอย่างยุคนี้เขาก็จะไม่ค่อยเขินละ
อืม
ครับ
อืม
เวลาเขาจะแสดงออกหรืออะไรเขาจะมาพูดมาคุยกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่
ครับการใช้ภาษาของของเพลงก็คือพยายามจะหาจุดตรงกลางที่ว่าอะไรที่มันสามารถแบบอยู่ได้นานถ้าทำได้ก็จะแต่งเป็นกลอนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในส่วนของแฟนเพลงทุกวันนี้มันเราก็มีน้องเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ
ใช
อ่า
เนาะ
่
ใช่ครับ
เราก็ต้องแบบว่าพยายามแบบเสพข่าวสารเพราะว่าเราจะได้คุยภาษาเดียวกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ผมรู้สึกรุ่นนี้เนี่ยถ้าจะเขียนเพลงสำหรับเขาเนี่ยเราจะเขียนให้เขาคิดไม่ได้ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะสล็อตอ่ะเพลงอย่างนี้นะไป
สุดปัง
อืม
ตีความเองแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยจะพูดอะไรก็พุ่งตรงไปเลยอย่าไปให้เขา
อา
อืม
ไปตีความเอง
ไม่ต้องอ้อมแล้ว
ไม่ต้องอ้อม
การเอาเพลงในยุคสมัยหมายถึงว่าเทรนด์ดนตรีหรืออะไรเงี้ยเราฟังแล้วเราอาจจะดึงมาใช้ได้แต่มันไม่ใช่การตามหรือการทำอะไรเพื่อให้เป็นสิ่งนั้นนะผมว่านี่เป็นเรื่องสำคัญการไม่ทำอะไรตามยุคสมัยมากๆมันเป็นเรื่องดีอย่างของเราเองอัลบั้มล่าสุดเนี่ยคือถ้าเกิดมันอิงกับเรื่องที่มันเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
time เรื่องเวลาเรื่องอะไรมันอาจจะไม่ได้เอามาใช้แล้วแล้วแล้วสามารถใช้ได้อย่างตอนนี้อย่างภาพปกอัลบั้มใหม่มันเป็นภาพที่มันต่อให้มันจะติดโควิดอีกสักสามปีเรากลับมาทำวันนี้ผมว่าแชร์มันก็ยังเยอะอยู่ดีอะผมเชื่อเรื่อง
เรื่องอืม อืม
โอเค
วิธีคิดแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นไหนๆพูดมาตรงนี้แล้วขอเข้าเรื่องอัลบั้มชุดล่าสุดเลยนะคะ
ครับ
Third Eye View มันคือยังไงทำไม
yes
Third Eye View
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็คือจะได้ตอบคำถาม แฟนเพลงน้องๆที่เป็นรุ่นใหม่ด้วย
อืม
เรื่องของสัญลักษณ์สามเหลี่ยม หรือว่าปรัชญาหรือคอนเซปต์ที่ที่วงเคยสร้างในงานที่ผ่านมาแล้วก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่ออัลบั้มไปเลย
อืม ค่ะ
Third Eye View ก็คือเป็นดวงตาที่ สาม ก็เป็นดวงตา Eye of Wisdom ดวงตาแห่งปัญญาอะไรเงี้ยแล้วเนื้อเพลงก็จะพูดถึงทุกๆเรื่องเรื่องความรักไปจนถึงเรื่องหนักๆ
อืม
เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องการเมืองเรื่องอะไรอย่างนี้ไปเลยใช่
ถ้าเรามีดวงตาที่สามเราจะมองเห็นในเรื่องต่างๆมากขึ้น
มองเห็นอีกมุมหนึ่ง ใช่
ถามถึงความพิเศษที่ใส่เข้ามาในอัลบั้มรวมถึงการทำงานด้วยมีอะไรบ้าง
อืม ครับผม พิเศษจริงนะ
ครับ
ชุดเนี้ยคือ masterpiece จริง ๆ เพราะว่าเพลงที่อยู่ในอัลบั้มเนี่ยเป็นเพลงส่วนใหญ่เลยแหละ เป็นเพลงที่ทำไว้ตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว คือทุกอย่างมันมาก่อนกาลมาก มันมหากาพย์มาก
แล้วแล้ว แล้วทำไมถึงยังไม่ได้ใช้ถ้าแบบแต่งไว้นานแล้ว
ก็คิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมครับ เพราะว่าตอนนั้นก็มีการพูดคุยว่าจะไปแนวทางไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าโอเคยังไม่ยังไม่อยากจะเป็นวงที่แบบลึกไป
อืม
ตอนเนี้ยมันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว คือเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะเข้มข้นได้แล้ว
อ่ะ มาพูดถึงเรื่องของคอนเซปต์อัลบั้ม คอนเซปต์คือ Time Traveler
ใช่ชื่ออัลบั้ม ใช่ครับ ก็คืออยากเล่าให้มันเป็น time traveler คำว่า third eye view ก็คือเราเราตัดความรู้สึกออกไปแล้วเรามองด้วยสติปัญญา เพลงของ Slot Machine มันก็จะมีมีการเล่าที่เหมือนกับเป็นบุคคลที่ สาม เหมือนเวลาเราดูหนังเนี่ยมันจะมีผู้บรรยาย Slot Machine วางตัวเองเป็นเป็นผู้บรรยาย
เป็นผู้บรรยาย
ใช่ ไม่ใช่เป็นตัวละครในในหนังเรื่องนั้น
ค่ะ
เพลงมันก็จะเลยจะพูดถึงปรัชญาถึงความคิดอะไรได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ เป็นเรื่องที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับยุคสมัยหรือกาลเวลาอะไรเงี้ย เราทำงานเหมือนกับหนังภาคต่อมาตลอด
ค่ะ
ทุกๆอัลบั้มมันมีความเชื่อมโยง มันเหมือนกับเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับ Marvel Universe อ่ะ อันนี้คือจักรวาลของสล็อต การที่เราจะไปล้ำบางทีเราเราเราก็ย้อนแย้งตัวเองอีกแหละ
อืม
เราไม่ต้องไปข้างหน้าแล้ว มันเหมือนเราไปมาแล้ว ชุดนี้เราเราเลยย้อนยุคกลับไปด้วยเทคนิคการถ่ายภาพที่แบบตอนยุคสมัยรัชกาลที่
อืม
สี่ รัชกาลที่ ห้าเหมือนย้อนยุคกลับไป
ค่ะ
สร้างขึ้นมาว่า Slot Machine เป็นมนุษย์ต่างดาว หรือเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรก็ไม่รู้ที่มาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วยุคนี้ก็ข้ามมาแล้วก็แบบยังเป็นผู้ที่เล่าเรื่องสื่อสารอะไรอย่างนี้อยู่ใช่
คือแอบเห็นตัวใน Presentation มันสวยมาก
ครับ
แล้วก็รวมเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยอดฝีมืออ่ะ เห็นว่ากล้องอ่ะทำเองใช่ไหมมันมันคืออะไรอ่ะ
ก็แบบ ใช่ ใช่ ก็คือเป็นกล้องแบบในหนังเลยครับ ที่มันต้องคลุมหัวแล้วก็ถ่ายอย่างเงี้ยเป็นกล้องกล้องโบราณเลยซึ่งพี่แอร์เขาเขาทำเขาประกอบขึ้นมาเอง
ค่ะ อืมอืม ค่ะ หลังจากที่พูดคุยกันมาจากว่าตอนนี้น้องๆ รุ่นนี้ก็คงได้แบบรู้จักแล้วว่า Slot Machine เนี่ยเขาต้องการจะบอกอะไรกับเราบ้าง อยากจะให้ทั้งสามคนฝากอัลบั้มล่าสุดแล้วก็นี่ด้วยอ่ะซีดีที่มันมีความพิเศษมากเลยอ่ะที่อยากได้อ่ะ
อัลบั้มนี้ก็เป็น masterpiece อีกชิ้นหนึ่งของ Slot Machine แล้วก็ทุกๆคนที่ มีส่วนในการสร้างงานครับ ตั้งแต่โปรดิวเซอร์ตั้งแต่เพลงไปจนถึงศิลปินช่างภาพ ทุกคนเหมือนเอาเอางานชิ้นเนี้ยเป็นงานเป็นงานปล่อยของของตัวเองอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องทำ photobook ห้าสิบ กว่าหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เพราะว่ารูปรูปสวยเลย
สวยมาก
ใช่
ใช่ ก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานของพวกเรา
อยากให้ทุกคน enjoy กับตัวเพลง หลาย ๆ คนที่กำลังคิดเรื่องอัลบั้มตัวแพ็กเกจตัวที่มันเป็น physical ผมรู้สึกว่าคุณกำลังโชคดีที่ได้รับงานศิลปะที่เราทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองโลกใบนี้แต่คุณได้มันง่ายเพราะคุณอยู่ประเทศไทย คุณสามารถหยิบจับมันได้ง่ายกว่าคนที่อยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทย
อืม ปรบมือให้กับพวกเขาด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพราะว่าเขาเป็นศิลปินที่ลุกได้ค่ะ
เย้
เย้
Add it up.